แนมเห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย นะครับ อ่ะมื้อนี้ลุงทองกะมีแนวมาเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม นี่มันสี่เงานี่พี่น้องนี่ มันสี่เงานะครับผมนี่ ภาพก็เป็นบ่ค่อยปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ที่สองเงาที่แนมเห็นอยู่นี่ก็คือ นี่พี่น้อง นี่สองเงาแนมเห็นอยู่นี่ก็คือ อีเหลืองน้อยเนาะครับผมนี่สองเงานี่ นี่ที่ลุงทองจับอยู่นี่สองเงาเนาะครับผมนี่สองเงานี่คืออีเหลืองน้อย อันนี้สองเงานี่ สองเงานี่คือเกษตรศาสตร์ 50พี่น้องเนาะครับผมนี่ลุงทองเฮ็ดแบบลดต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะลุงทองใส่แกบที่ลุงทองหมักเนาะครับผมลุงทองหมักนั่นแกบลุงทองหมักไว้อยู่ 1 เดือนเนาะครับลุงทองก็มาหว่านในร่องมันเนาะครับนี่คือเกษตรศาสตร์ 50เนาะครับหัวเพื่อนนี่หัวเพื่อนกะค่อนข้างสีดกเนาะครับผมหัวออกสีแดงๆเนาะพี่น้อง หัวออกสีแดงๆนะครับผมหัวของเกษตรศาสตร์ 50นะครับต้นลำต้นกะใหญ่ส่ำกันเนาะพี่น้องเนาะใหญ่ส่ำกันเลยนะครับปลูกหม่องเดียวกัน แถวเดียวกันนำพี่น้องนี่ลุงทองปลูกไว้นี่คืออีเหลืองน้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่สองเงานี่คืออีเหลืองน้อยเนาะครับผมสองเงานี่ก็คือเกษตรศาสตร์นะครับผมนี่สองเงานี่คือเกษตรศาสตร์นะครับผม นี่กล้องอยู่นี่กะเกษตรศาสตร์เนาะครับผมนี่กล้องอยู่นี่กะเกษตรศาสตร์กับอีเหลืองน้อยเนาะพี่น้องนี่ อันนี้ก็เหลืองน้อยคือกันพี่น้องนี่เหลืองน้อยคือกัน หัวส่ำกันครับผมนี่คือระบบลดต้นทุนของลุงทองเนาะฉีดพ่นทางใบด้วยน้ำหมักครับผมกะประมาณนี้แหละครับพี่น้องลุงทองเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งว่า หัวเพิ่นใหญ่ส่ำใดเนาะครับผมเห็นเพิ่นว่าอีเหลืองตีนเต่าหัวบ่ยาวว่าซั่นของลุงทองยาวเป็นเกิน 50 เซนเนาะครับผมนี่เบิ่งพี่น้อง <laughs> เนาะครับนี่คือสูตรน้ำหมักของลุงทองกับแกบหมักเนาะพี่น้องเนาะแกบหมักด้วยไอ้ปุ๋ยยูเรียเนาะครับผมหมักแกบดิบให้เป็นแกบเก่าเนาะพี่น้องเนาะลุงทองก็เคยลงคลิปไปแล้วอ่ะก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับระหว่างมันไอ้เกษตรศาสตร์ 50กับอีเหลืองน้อยเนาะครับผมนี่อีเหลืองตีนเต่าเพิ่นว่าเนาะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องเนาะครับผมก็ขอสวัสดีส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ